อ้าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผม lopkmz นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ อ่า เซิร์ฟมันๆหนุกๆนะครับกรอบๆมันๆอร่อยเด็ดๆกรอบๆมันๆทุยนะครับอ่ะเดี๋ยวเพิ่งมาเล่นนะครับ อ่า ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เอ่อเซิร์ฟแนว สร้างบ้าน pvp นะครับ นี่มาดูสวนแรกนะครับ ที่ทำสวนนะครับ ลงถ้ำกัน pvp แล้วก็สร้างบ้านนะครับก็ มีนะครับนี่ ตรงนี้ครับอ่าแล้วก็จะมีกฎนะครับ กฎกฎเราก็เดินไปด้านนี้ครับ อ่าก็มีอะไร ห้ามด่ากันนะครับ ห้ามด่าคนที่มียศนะครับ ห้ามขโมยของในบ้านหรือห้าม protect บ้านคนอื่นนะครับแล้ว ห้ามให้ โอ พี มั่วนะครับ อ่าห้ามให้ยศใครมั่วด้วยนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ไปดู สินค้าครับร้านค้านั่นเอง นะครับ ก็จะมีส่วนโอ้ อะไรลอยองลงองลงนี่วะ เออ มันทำไมดูดไม่ได้วะ นี่ครับก็ขาย ขายก็ไม่ค่อยแพงนะครับ โอ้บางอันก็แพงบ้างแหละ <laughs> นะครับ ก็ ขายมากมายนะครับ โอ้ มีแอปเปิลทอง enchant ด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดีจังเซิร์ฟนี้ เออ นะครับ ผม ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ แล้วผมก็มาโปรโมทให้กับเซิร์ฟนี้เลย ผมมาเล่นแล้วผมก็โปรโมทให้เซิร์ฟนี้เลยนะครับ อ่ะ อ่ะคุณแบงค์ไปดูข้างบนครับ อ๋อ ขึ้นตามน้ำไปเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยอ๋อ ถึงแล้ว อ่า นะครับ ก็ ก็มาส่วนของขายแร่นะครับ อ่า เออ คุณครับ ทำไมคุณหล่อกับผมล่ะครับ เออ คุณทำไมผม คุณ เออ อะไรวะ ที่ซื้อ นะครับ เฮ้ย ผมยังไม่ซื้ออะไรเลยนะคุณ คุณจะขอบคุณผมทำไม ฮึ <laughs> ไม่รู้ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เฮ้ย มีชั้นสามอีกปะวะ เออ ขึ้นไปดูก่อน บางทีมี โอ้ มีจริงด้วย ของฟรีนะครับ โอ้โห โอ้เจ็ดเค้ก ของฟรี โอ้ เสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงดังขออภัยด้วย นะ เสียงดังของผมก็ขออภัยอย่างมาก อย่างสูง อย่างเคารพนะครับ อ่า ก็ไปดูส่วนของไอ้ ไอ้ ไอ้อะไรวะ ไอ้ด้านไหนวะ ด้านไหนไปดูนะ ด้านนี้เลยครับ ก็ไปดูกันเลย อ่า ยศ YouTube นะครับ เออ สองร้อยคนนะครับ พร้อม โทรเนี่ย โทรโหมดเซิร์ฟ เอ้ย เจ้าโทรหรือโปรวะ <laughs> อ่ะ ก็แล้วแต่นะ พร้อม โอ พี ห้าวันนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบบาท เออ นี่ วี พี สอง วี พี สาม วี พี สี่ นะครับ สองร้อย เออ อันนี้ก็เป็นโหมดของป้ายเติมนะครับ ก็ประมาณนั้น นะ อ่า อ่า นะครับ อ้าว อ้าว ส่วนใครอยากเล่นนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ด้านล่างนะครับ อ่า ส่วนผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปผม อ่า ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อคลิปต่อไปของผม อ่า ผมก็ขอให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ เซิร์ฟนี้ โอ้ เพิ่งเปิด ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ อ่า แต่วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ